สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบอลนะครับผมคิงยนต์ วันนี้ผมมาจากเพจขายอีซูป้ายแดงกรุงเทพและปริมณฑลครับผมวันนี้ผมอยู่ที่อยุธยา อยู่ที่โลตัสนะฮะโลตัสอยุธยา วันนี้บอลมาส่งมอบรถให้กับลูกค้านะฮะซึ่งเป็นรุ่นในรุ่นของ Hi-Lander 4 ประตูตัว Z นะฮะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 882,000 บาทเป็นสีเทา นะครับ ต้องบอกเลยว่าโฉมนี้เป็นโฉมใหม่ All New 2020 มีการตกแต่งนะครับผมไม่ว่าในเรื่องของกรอบป้ายทะเบียน ลูกค้าบอกเลยว่าเน้นซิ่งซิ่งแบบหล่อๆเป็นของร้านพี่กิตเลสซิ่งนะฮะมีตัวครอบโลโก้ บอกเลยว่าสวยมาก ครอบโลโก้เป็นตัวไดไทเทนะฮะ ก็ตัว Z นะครับผมเป็นตัว โคมไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์นะฮะ LED ตัวนี้เราสตาร์ทรถไว้ด้วยเดี๋ยวมาดูที่ล้อครับ นี่ ล้อเป็นล้อขอบ 18 ลงแม็กซิ่งนะครับรัดด้วยยางดีเซนติ 26560 R18 ก็อดซิลล่ามาเลย บอกเลยว่าแจ่มแน่นอน นี่ครับดูภายในก่อน ตัว Z ถือว่าคุ้มมากๆตัวนี้ หน้าจอ 7 นิ้ว เบาะหนังนะครับผมหุ้มคอนโซลด้วยหนังหมดเลย ถือว่าคุ้มสุดๆที่สำคัญมีระบบ Cruise Control ด้วย ควบคุมความเร็วได้นะฮะ ค่อนข้างหรูมากๆในราคานี้ถือว่า ผมว่าคุ้มมากๆครับในเรื่องของระบบเบรกระบบ ABS ต่างๆกระจายแรงเบรกที่สำคัญมาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังมีแอร์หลังด้วย ตากล้องแอร์หลังหน่อย เป็นไงค่อนข้างมืดมืดนิดนึงนะฮะพอดีเรามาส่งรถที่อยุธยาค่อนข้างค่ำนิดนึง ภายในค่อนข้างกว้างขึ้นกว่าตัวโฉม 2019 นะครับ มาดูด้านหลังกัน คือในช่วงของช่วงล่างเนี่ยตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ work มากๆแหนบก็ค่อนข้าง3แผ่นมีความนุ่ม ในเรื่องของระบบปีกนกอะไรต่างๆก็มีย้ายจุดให้เพื่อความนิ่มนวลนะฮะกรอบป้ายทะเบียนก็ ด้านหลังก็เป็นของพิกิตเลสซิ่งเหมือนกันนะฮะ นี่คือเวลาสตาร์ทรถของโคมไฟด้านหลังพอเปิดไฟหรี่ปุ๊บนี่จะทำให้ ดูหรูขึ้นมาทันที และชัดในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเมื่อคันหลังขับตาม เดี๋ยวดูรอบคันครับนะ เดี๋ยววันนี้ เราก็ต้องพามาชมมาคุยกับลูกค้านิดนึงว่าลูกค้าเป็นไงบ้าง สำหรับลูกค้าวันนี้ต้องบอกว่า มาส่งไกลถึงอยุธยาลูกค้าพักอยู่ลพบุรีนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาส่งกันครึ่งทางเดี๋ยวก็ต้องขอเชิญน้องฟอนต์นิดนึงครับน้องฟอนต์ เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ
เป็นตำรวจรูปหล่อนะฮะ ซึ่งมาซื้อรถกับบอลก็วันนี้ก็เป็นไงบ้างครับฟอนต์พี่บอล ดูแลเป็นไงบ้าง
บริการโอเคครับซื้อรถออกง่ายด้วยครับ
ช่วงนี้ป้องกันโควิดก็เลยต้องใส่หน้ากากอาจจะไม่เห็นหน้าชัดเจนนะฮะ
ใช่ครับ
<laughs> ถ้าเห็นนี่เดี๋ยวสาวๆกรี๊ดอีก
ตามนโยบายครับ
หล่อเหรออ๋อเปล่าเหยียบตีนไม่ใช่
ตามนโยบายครับช่วงนี้
หล่อ ตาม นโยบายต้องขอบคุณมากวันนี้ที่ได้มาอุดหนุนขอบคุณมากครับฟอนต์
ครับพี่
ยังไงก็บอลก็ดูแลเต็มที่อยู่แล้วเรามีอะไรก็ ช่วยกันภายในก็ยังมีติดดิฟฟี่เพิ่มด้วย เดี๋ยวยังมีโปรเจกต์ต่างๆมากมายวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าขอบคุณฟอนต์แล้วก็น้องป๊อปมากๆแหมมาส่งไกลถึงอยุธยาวันนี้ น้องบอลก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ฝากเพจด้วยนะครับขายอีซูซุป้ายแดงกรุงเทพและปริมณฑล ถ้าเกิดสนใจทักมาได้หรือว่าโทรติดต่อที่เบอร์ 0901208617 นะฮะแล้วพบกันกับบอลครับผมกับโปรดีๆมากมายขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ